อเวเรนะจะสัมมันติ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่เข้ามารับชมและรับฟังรายการ Dhammasabaisabai USA ในวันนี้ วันนี้ทางรายการ Dhammasabaisabai ขอนำเสนอเรื่องนิทานธรรมบท โดยนิทานธรรมบทในวันนี้ที่ทางรายการจะนำมาเสนอก็คือเรื่องการผูกเวร การจองกรรม การจองเวรข้ามภพข้ามชาติ และหลายคนที่เกิดมาในโลกมนุษย์นี้ บางคนที่เกิดมาแล้วก็ย่อมมีการผูกโกรธ บางคนเกิดมาแล้วย่อมมีการผูกเวรต่อกันและกัน แม้กระทั่งบางคนที่เคยเห็นหน้ากันแล้วมาก่อน ก็รู้สึกไม่ชอบใจ มีความรู้สึกว่าตัวเองอาฆาตพยาบาท แต่ไม่ทราบว่าตัวเองได้สร้างกรรมสร้างเวรอะไรกับบุคคลคนนั้น ซึ่งเรื่องนี้การจองกรรมการจองเวรไม่ได้มีมาเฉพาะในปัจจุบัน แต่ว่าการจองกรรมการจองเวรข้ามภพข้ามชาติ ได้มีมาแล้วเมื่อ 2563 ปีที่ผ่านมา ซึ่งในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เมื่อทรงประทับอยู่ในวัดพระเวฬุวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี พระองค์ทรงปรารภหญิงหมันคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ได้ตรัสเรื่องนางกาลียักษิณี ส่วนเนื้อหาสาระของเรื่อง กาลียักษิณีนั้นจะมีเนื้อหาสาระอย่างไร ก็ขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้รับฟังเป็นอันดับต่อไป เรื่องนางกาลียักษิณี ผู้ผูกเวรข้ามภพข้ามชาติ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภหญิงหมันคนใดคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นะหิเวเรนะเวรานิเป็นต้น ดังได้สดับมาบุตรของกุฎุมพีคนหนึ่ง เมื่อบิดาทำกาละแล้วทำการงานทั้งปวง ทั้งที่นาทั้งที่บ้านด้วยตนเอง ปฏิบัติมารดาอยู่ ต่อมามารดาได้บอกแก่เขาว่า พ่อแม่จักนำนางกุมาริกามาให้เจ้า บุตรชายกล่าวว่า แม่อย่าพูดอย่างนี้เลย ฉันจักปฏิบัติแม่ไปจนตลอดชีวิต มารดาจึงกล่าวว่า พ่อเจ้าคนเดียวทำการงานอยู่ทั้งที่นาและที่บ้าน เพราะเหตุนั้นแม่จึงไม่มีความสบายใจเลย แม่จักนำนางกุมาริกามาให้เจ้า เขาแม่ห้ามมารดาหลายครั้งแล้วได้นิ่งเสีย มารดานั้นก็ออกจากเรือนเพื่อจะไปสู่ตระกูลแห่งหนึ่ง ลำดับนั้นบุตรถามมารดาว่า แม่จะไปตระกูลไหน เมื่อมารดาตอบว่า จะไปตระกูลชื่อโน้น ดังนี้แล้วห้ามการที่จะไปตระกูลนั้นเสียแล้ว บอกตระกูลที่ตนชอบใจให้ มารดาได้ไปตระกูลนั้นมั่นนางกุมาริกาไว้แล้ว กำหนดวันแต่งงานนำนางกุมาริกาคนนั้นมา ได้ทำไว้ในเรือนของบุตร นางกุมาริกานั้นได้เป็นหญิงหมัน ทีนั้นมารดาจึงพูดกับบุตรว่า พ่อเจ้าให้แม่นำนางกุมาริกามาตามชอบใจของเจ้าแล้ว บัดนี้นางกุมาริกานั้นเป็นหมัน ก็ธรรมดาตระกูลที่ไม่มีบุตรย่อมชิบหาย ประเพณีย่อมไม่สืบเนื่องไป เพราะฉะนั้นแม่จักนำนางกุมาริกาคนอื่นมาให้เจ้า แม้บุตรนั้นกล่าวห้ามอยู่ว่า อย่าเลยแม่ ดังนี้ก็ยังได้กล่าวอย่างนั้นบ่อยๆ หญิงมันได้ยินคำนั้นจึงคิดว่า ธรรมดาบุตรย่อมไม่อาจฝืนคำมารดาบิดาไปได้ บัดนี้แม่ผัวคิดจะนำหญิงอื่นผู้ไม่เป็นหมันมาแล้ว ก็จักใช้เราอย่างทาสี ถ้าอย่างไรเราพึงนำนางกุมาริกาคนหนึ่งมาเสียเอง ดังนี้แล้วจึงไปยังตระกูลแห่งหนึ่ง ขอนางกุมาริกาเพื่อประโยชน์แก่สามี ถูกพวกชนในตระกูลนั้นห้ามว่า หล่อนพูดอะไรเช่นนั้น ดังนี้แล้วจึงอ้อนวอนว่า ฉันเป็นหมัน ตระกูลที่ไม่มีบุตรย่อมชิบหาย บุตรีของท่านได้บุตรแล้วจักได้เป็นเจ้าของสมบัติ ขอท่านโปรดยกบุตรีนี้ให้แก่สามีของฉันเถิด ดังนี้แล้วยังตระกูลนั้นให้ยอมรับแล้วจึงนำมาไว้ในเรือนของสามี ต่อมาหญิงมันนั้นได้มีความปริวิตกว่า ถ้านางคนนี้จักได้บุตรหรือบุตรีไซ จักเป็นเจ้าของสมบัติแต่ผู้เดียว ควรที่เราจะทำนางอย่าให้ได้ทารกเลย ลำดับนั้นหญิงหมันจึงพูดกับนางนั้นว่า ครรภ์ตั้งขึ้นในท้องหล่อนเมื่อใด ขอให้หล่อนบอกแก่ฉันเมื่อนั้นเถิด นางนั้นรับว่าจะเมื่อครรภ์ตั้งแล้วได้บอกแก่หญิงหมันนั้น ส่วนหญิงหมันนั้นแลให้ข้าวต้มและข้าวสวยแก่นางนั้นเป็นนิจ ภายหลังนางได้ให้ยาสำหรับทำครรภ์ให้ตกปนกับอาหารแก่นางนั้น ครรภ์ก็ตกไป เมื่อครรภ์ตั้งแล้วเป็นครั้งที่สอง นางก็ได้บอกแก่หญิงมันนั้น แม้หญิงมันนั้นก็ได้ทำครรภ์ให้ตกไปด้วยอุบายอย่างนั้นนั่นแลเป็นครั้งที่สอง ลำดับนั้นพวกหญิงที่คุ้นเคยกันได้ถามนางนั้นว่า หญิงร่วมสามีทำอันตรายหล่อนบ้างหรือไม่ นางแจ้งความนั้นแล้วถูกหญิงเหล่านั้นกล่าวว่า หญิงอันธพาลเหตุไรหล่อนจึงได้ทำอย่างนั้นเล่า หญิงมันนี้ได้ประกอบยาสำหรับทำครรภ์ให้ตกแก่หล่อน เพราะกลัวหล่อนจะเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นครรภ์ของหล่อนจึงตกไป หล่อนอย่าได้ทำอย่างนี้อีกในครั้งที่สามนางจึงไม่ได้บอก ต่อมาหญิงหมันเห็นท้องของนางนั้นแล้วจึงกล่าวว่า เหตุไรหล่อนจึงไม่บอกความที่ครรภ์ตั้งแก่ฉัน เมื่อนางนั้นกล่าวว่าหล่อนนำฉันมาแล้วทำครรภ์ให้ตกไปเสียถึงสองครั้งแล้ว ฉันจะบอกแก่หล่อนทำไม จึงคิดว่าบัดนี้เราชิบหายแล้ว คอยแลดูความประมาทของนางกุมาริกานั้นอยู่ เมื่อครรภ์แก่เต็มที่แล้วจึงได้ช่อง ได้ประกอบยาให้แล้วครรภ์ไม่อาจตกไปเพราะครรภ์แก่ จึงนอนขวางทวารเวทนากล้าแข็งขึ้นนางถึงความสิ้นชีวิต นางตั้งความปรารถนาว่าเราถูกมันให้ชิบหายแล้ว มันเองนำเรามาทำทารกให้ชิบหายถึงสามคนแล้ว บัดนี้เราเองก็จะชิบหาย บัดนี้เราจุติจากอัตภาพนี้พึงเกิดเป็นนางยักษิณี อาจเคี้ยวกินทารกของมันเถิด ดังนี้แล้วตายไปเกิดเป็นแม่แมวในเรือนนั้นนั่นเอง ฝ่ายสามีจับหญิงมันแล้วกล่าวว่า เจ้าได้ทำการตัดตระกูลของเราให้ขาดสูญ ดังนี้แล้วทุบด้วยอวัยวะทั้งหลายมีศอกและเข่าเป็นต้น ให้บอบช้ำแล้ว หญิงมันนั้นตายเพราะความเจ็บนั้นนั่นแล แล้วได้เกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้นเหมือนกัน จำเนียนการไม่นานนักแม่ไก่ได้ตกฟองหลายฟองแม่แมวมากินฟองไก่เหล่านั้นเสีย ครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็ได้กินเสียเหมือนกัน แม่ไก่ทำความปรารถนาว่า มันกินฟองของเราถึงสามครั้งแล้วเดี๋ยวนี้มันก็อยากกินตัวเราด้วย เดี๋ยวนี้เราจุติจากอัตภาพนี้แล้วพึงได้กินมันกับลูกของมัน ดังนี้แล้วจุติจากอัตภาพนั้นได้เกิดเป็นแม่เสือเหลือง ฝ่ายแม่แมวได้เกิดเป็นแม่เนื้อ ในเวลาแม่เนื้อนั้นคลอดลูกแล้ว แม่เสือเหลืองก็ได้มากินลูกทั้งหลายเสียถึง3 ครั้ง เมื่อเวลาจะตายแม่เนื้อทำความปรารถนาว่า พวกลูกของเราแม่เสือเหลืองตัวนี้กินเสียถึง3 ครั้งแล้ว เดี๋ยวนี้มันจะกินตัวเราด้วย เดี๋ยวนี้เราจุติจากอัตภาพนี้แล้ว พึงได้กินมันกับลูกของมันเถิด ดังนี้แล้วได้ตายไปเกิดเป็นนางยักษิณี ฝ่ายแม่เสือเหลืองจุติจากอัตภาพนั้นแล้วได้เกิดเป็นกุลธิดาในเมืองสาวัตถี นางถึงความเจริญแล้วได้ไปสู่ตระกูลสามีในบ้านริมประตูเมือง ในกาลต่อมานางได้คลอดบุตรคนหนึ่ง นางยักษิณีจำแลงตัวเป็นหญิงสหายที่รักของเขามาแล้ว ถามว่าหญิงสหายของฉันอยู่ที่ไหน พวกชาวบ้านได้บอกว่าเขาคลอดบุตรอยู่ภายในห้อง นางยักษิณีฟังคำนั้นแสร้งพูดว่า หญิงสหายของฉันคลอดลูกเป็นชายหรือหญิงหนอ ฉันจักดูเด็กนั้น ดังนี้แล้วเข้าไปทำเป็นแลดูอยู่ จับทารกกินแล้วก็จากไป ถึงในหนที่สองก็ได้กินเสียเหมือนกัน ในหนที่สามนางกุลธิดามีครรภ์แก่ เรียกสามีมาแล้วบอกว่า นายนางยักษิณีตนหนึ่งกินบุตรของฉันเสียในที่นี้สองคนแล้วก็จากไป เดี๋ยวนี้ฉันจักไปสู่เรือนแห่งตระกูลของฉันแล้วคลอดบุตร ดังนี้แล้วไปสู่เรือนแห่งตระกูลคลอดบุตรในที่นั้น ในกาลนั้นนางยักษิณีนั้นถึงคราวสรงน้ำ ด้วยว่านางยักษิณีทั้งหลายต้องตักน้ำจากสระอโนดาตทูลบนศีรษะมาเพื่อท้าวเวสสุวรรณตามวาระ ต่อล่วง4 เดือนบ้าง5 เดือนบ้างจึงพ้นจากวาระได้ นางยักษิณีเหล่าอื่นมีกายบอบช้ำถึงความสิ้นชีวิตบ้างก็มี ส่วนนางยักษิณีนั้นพอพ้นจากเวรสรงน้ำแล้วเท่านั้น ก็รีบไปสู่เรือนนั้นถามว่า หญิงสหายของฉันอยู่ที่ไหน พวกชาวบ้านบอกว่าท่านจะพบเขาที่ไหน นางยักษิณีตนหนึ่งกินทารกของเขาที่คลอดในที่นี้ เพราะฉะนั้นเขาจึงไปสู่เรือนแห่งตระกูล นางยักษิณีนั้นคิดว่าเขาไปในที่ไหนที่ไหนก็ตามเถิด จักไม่พ้นเราไปได้ ดังนี้แล้วอันกำลังแห่งเวรให้อุสาหะแล้ว วิ่งบ่ายหน้าไปสู่เมือง ฝ่ายนางกุลธิดาในวันเป็นที่รับชื่อให้ทารกนั้นอาบน้ำ ตั้งชื่อแล้วกล่าวกะสามีว่า นาย เดี๋ยวนี้เราพากันไปสู่เรือนของเราเถิด อุ้มบุตรไปกับสามีตามทางอันตัดไปในท่ามกลางวิหาร มอบบุตรให้สามีแล้วลงอาบน้ำในสระโบกขรณีข้างวิหาร แล้วขึ้นมารับเอาบุตร เมื่อสามีกำลังอาบน้ำอยู่ ยืนให้บุตรดื่มนม และเห็นนางยักษิณีมาอยู่จำได้แล้ว ร้องด้วยเสียงอันดังว่า นายมาเร็วๆเถิด หนีนางยักษิณีตนนั้น ดังนี้แล้วไม่อาจยืนรออยู่จนสามีนั้นมาได้ วิ่งกลับบ่ายหน้าไปสู่ภายในวิหารแล้ว